สวัสดีครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้นะฮะผมแอบโดดงานครับหนีมาหาแรงบันดาลใจในการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับรุ่นล่าสุดให้เพื่อนๆได้ชมกันนั่นเองนะฮะเรามาดูรายละเอียดของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้ครับ EM Enzo นะฮะซึ่งเป็นฝีมือคนไทยนะฮะแบรนด์ไทยที่มีสมรรถนะเนี่ยใกล้เคียงนะฮะอยู่ในระดับเดียวกันกับรถมอเตอร์ไซค์ automatic ในคลาส 125 ซีซี เลยนะครับเพื่อนๆที่กำลังสนใจหามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับดูคลิปนี้กันให้จบครับต้องมีหลายคนแน่นอนโดนป้ายยาเหมือนผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูรายละเอียดของเจ้า Enzo คันนี้กันเลยดีกว่าครับ ประเด็นแรกของเราครับเรามาดูกันที่หัวใจของรถคันนี้ครับคือมอเตอร์ขนาด 3,000 วัตต์นะฮะฮับมอเตอร์นี้นะครับก็สามารถทำความเร็วสูงสุดเนี่ยได้มากถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับแต่ว่าเขาก็มีรูปแบบการใช้งานเนี่ยมาให้ถึง 3 เกียร์นะฮะแบ่งเป็นย่านความเร็ว top speed ต่างๆนั่นเองนะครับเกียร์1ครับทำความเร็วสูงสุดได้ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเกียร์ที่2ครับความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเกียร์3ครับอยู่ที่ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ภายในหมู่บ้านนะฮะระยะทางสั้นๆการขับขี่ออกมาทำงานถนนเล็กๆหรือแม้กระทั่งการนำไปขับขี่ในลักษณะรูปแบบไฮเวย์ที่เราจะต้องใช้ความเร็วเนี่ยเจ้า EM Enzo ตัวนี้นะฮะก็มีรูปแบบโหมดให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้อย่างตรงใจเลยทีเดียวครับหรือว่าใครที่รู้สึกว่าไม่อยากปรับนะฮะก็ปรับคาไว้ได้เลยครับที่ช่วงเกียร์3นั่นเองฮะใครที่เคยสัมผัสกับมอเตอร์ไซค์สันดาปทั่วๆไปมาก่อนเนี่ยก็อาจจะต้องทำความคุ้นชินกันสักนิดนึงนะฮะในส่วนของการเปิดคันเร่งรถที่ขับเคลื่อนด้วยการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีแรงบิดที่เยอะมากๆนะฮะรวมไปถึงการใช้งานเบรกกับคันเร่งเนี่ยก็จะใช้งานพร้อมกันไม่ได้นะฮะเพื่อนๆที่อยากจะกำเบรกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะตัดกำลังของคันเร่งไปเลยและเมื่ออยากจะกลับมาใช้งานคันเร่งเนี่ยก็ต้องมีการปล่อยเบรกก่อนนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำความคุ้นชินได้ไม่ยากนะฮะใครที่ใช้งานบ่อยๆเนี่ยผมก็ถือว่าคันเร่งของเจ้า Enzo เนี่ยทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีนะฮะโดยเฉพาะกับการพลิกเลี้ยวแคบๆนะฮะแค่เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆละเมียดในการเปิดคันเร่งนิดหน่อยเราก็จะสามารถควบคุมรถที่ความเร็วต่ำๆนะโดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะพลิกล้มเนี่ยทำได้อย่างดีแล้วก็ชินมือดีมากๆเลยครับอย่างที่บอกครับเขาจูนมาเพื่อให้มันใช้งานภายในเมืองได้อย่างดีนะฮะดังนั้นเรื่องของแรงต้นนะฮะแรงบิดออกตัวรวมไปถึงแรงบิดที่เราจะเร่งแซงรถคันข้างหน้าเนี่ยตัวนี้มีอย่างเต็มเปี่ยมมากๆนะฮะแต่เมื่อทำความเร็วสูงขึ้นไปแล้วนะฮะโดยเฉพาะที่ช่วงมากกว่าความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะมีแรงปลายไหลเข้ามาแทนนะฮะตัวนี้เนี่ยแรงบิดอาจจะไม่ค่อยมีให้เพื่อนๆไหลมามากเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็แนะนำครับว่าใครที่ลองขับขี่ดูแล้วนะฮะพละกำลังเนี่ยมีดีจริงครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความคุ้นชินที่เราอาจจะมี character นะครับไม่เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์สันดาปอย่างที่เราเคยขับขี่มาก่อนนั่นเองครับประเด็นถัดมาครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยให้ความสำคัญมากเป็นเบอร์ต้นๆเช่นเดียวกันครับนี่คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะฮะโดยแบตเตอรี่ของเจ้า EM Enzo นี้นะครับไม่ธรรมดาครับเพราะว่า 1 ชาร์จของเขาเนี่ยสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสุดถึง 130 กิโลเมตรเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับเรื่องของระยะทางที่สามารถวิ่งได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ character การเลือกที่จะใช้งานคันเร่งของเพื่อนๆแล้วก็สภาพอากาศด้วยนะฮะอย่างบ้านเราครับอากาศวันไหนเนี่ยร้อนหน่อยนะฮะหรือว่าเพื่อนๆอยากจะนึกสนุกนะครับเปิดกระแทกคันเร่งวิ่ง top speed นานๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะส่งผลกับระยะทางรวมที่สามารถวิ่งได้ด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่า EM คันนี้เนี่ยก็มีปริมาณแบตเตอรี่ที่เหลือเนี่ยแสดงผลชัดเจนอยู่บริเวณหน้าปัดด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับแบตเตอรี่ก้อนนี้นะฮะยังมีความสามารถในการถอดชาร์จได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำการเปิดเบาะนั่งขึ้นมานะครับแล้วก็ปิดคัทเอาท์นิดหน่อยนะฮะถอดสายไฟสามารถดึงออกมานำไปชาร์จภายในบ้านได้ด้วยนะตรงนี้เนี่ยก็จะสะดวกกับการใช้งานสำหรับเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในห้องชุดคอนโดอะไรแบบนี้นะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้เพื่อนๆได้ด้วยนะฮะขอบอกไว้นิดนึงครับว่าด้วยแบตเตอรี่ที่มันความจุมากขนาดนี้นะครับ72 โวลต์ 45 AH นะครับก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากนิดนึงนะฮะส่วนเรื่องของอายุการใช้งานนะฮะผมก็ต้องบอกเลยว่าแบตเตอรี่นี้นะครับมีอายุการใช้งานเนี่ยมากกว่า 1,000 cycle นะฮะถ้าเราเอาไปคูณกับ 130 เนี่ยก็ได้มากกว่า 100,000 กิโลเลยนะฮะผมบอกเลยครับว่าลองเอาไปขับขี่มาแล้วนะฮะทั้งการขับขี่ใกล้ๆขับขี่ในเมืองนะครับระยะทางเฉลี่ยที่ตัวผมนะครับสามารถทำได้เนี่ยอยู่ที่ 100 กิโลเมตรนะฮะกับการขับขี่ใช้งานใน 1 วันนะกลับมาถึงบ้านเราก็เสียบชาร์จไปนะครับโดยระยะเวลาในการชาร์จนะครับจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนั่นเองนะฮะแล้วก็ชาร์จได้ง่ายๆครับไม่ต้องมีเต้ารับอะไรเพิ่มเติมนะฮะสามารถเสียบหัวชาร์จที่ทาง EM เขาให้มาเนี่ยกับเต้ารับไฟบ้านได้เลยนั่นเองครับพูดถึงเรื่องฟีเจอร์การใช้งานกันบ้างนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์กับชีวิตภายในเมืองพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องจ่ายไฟนะครับที่เป็นแบบ USB-A มาเลยนะครับเพื่อนๆแค่เอาสายชาร์จเนี่ยมาเสียบกับโทรศัพท์นะฮะแล้วก็หาขาจับโทรศัพท์ดีสักอันนึงตรงนี้ก็สามารถเสียบโทรศัพท์ไปชาร์จไปได้ด้วยนะครับพร้อมกับเปิดแผนที่อะไรอย่างนี้นะผมหลายๆคนเนี่ยชอบกันแน่นอนนะฮะกับฟีเจอร์ที่สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ง่ายๆแบบนี้ครับรวมไปถึงช่องเก็บของนะฮะตรงนี้ก็มีช่องเก็บของด้านหน้ามาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ช่องเก็บของใต้เบาะเนี่ยมีมาให้ในระดับหนึ่งนะฮะพื้นที่ช่องเก็บของใต้เบาะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการใช้เก็บแบตเตอรี่นั่นเองครับ EM นะครับยังมีหน้าปัดเรือนไมล์แบบ LED นะฮะเป็นการบอกข้อมูลแบบ simple simple นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายครับโดยจะบอกปริมาตรแบตเตอรี่นะฮะตัวเลขความเร็วแล้วก็ระยะทางที่เราทำการขับขี่ในทริปนั้นนั่นเองนะฮะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถเชื่อมต่อแอปนะครับสำหรับการดูเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ที่ยังเหลืออยู่ภายในรถได้ด้วยนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับเจ้า Enzo นะครับเขาก็ยังติดตั้งนะครับเป็นระบบไฟส่องสว่างแบบ LED มาให้รอบคันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายครับนอกจากนี้นะครับในรายละเอียดต่างๆ เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็ยังใส่ใจมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งนะฮะซึ่งเป็นเบาะนั่งที่มีพื้นผิวสัมผัสเนี่ยเป็นแบบหนังเทียมนะฮะรวมไปถึงมือจับคนซ้อนนะฮะก็มีลักษณะที่ค่อนข้างจะชันขึ้นมานะฮะรองรับกับช่วงสะโพกด้านหลังนะฮะซึ่งจะทำให้คนซ้อนเนี่ยรู้สึกมั่นใจทำความรู้จักจุดเด่นแล้วก็สเปคคร่าวๆกันไปแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตนำเพื่อนๆมาสู่รีวิวการใช้งานจริงกันบ้างนะครับพอนำมาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะบอกให้เพื่อนๆได้ฟังครับว่าความเร็วที่ผมรู้สึกว่าเหมาะสมแล้วก็ไม่เค้นรถมากจนเกินไปเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำนะฮะอยู่ที่ช่วง 70-80 กิโลเมตรเนี่ยเจ้า EM Enzo เนี่ยถือว่าทำได้อย่างดีมากๆนะอย่างที่บอกครับว่าสมรรถนะแล้วก็ character ของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับรถในคลาส 125 ซีซีมากๆนะฮะเรื่องของแรงบิดนะฮะที่เขามีมาบิดเร่งแซงรถที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยทำได้อย่างดีมากๆอันนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งครับที่ต้องชื่นชมไม่แพ้กันคือเรื่องของระบบช่วงล่างนะฮะช่วงล่างเนี่ยแม้ว่าด้านหน้านะครับจะเป็นโช้คอัพ telescopic ธรรมดาแต่ว่าโช้คอัพด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คอัพจาก OKD High Performance เลยนะฮะมีการ set up มาให้ตอบสนองกับการขับขี่ใช้งานทั่วๆไปนะฮะซับแรงกระแทกเนี่ยได้อย่างดีมากๆเลยนะครับนั่งขับขี่ได้สบายมากๆแล้วก็ไม่มีอาการสะท้านขึ้นมาถึงตัวคนนั่งรวมไปถึงคนซ้อนด้วยนะฮะตรงนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆครับนอกจากนี้นะฮะชุดยางที่เขาให้มาเนี่ยก็ยังมีการยึดเกาะที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ EM Enzo คันนี้นะครับเขาไม่ได้มีระบบเบรก ABS มาให้นะครับจะเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะฮะดิสเบรกแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีระยะเบรกที่สั้นลงมากกว่าระบบดรัมเบรกแต่ก็แนะนำว่าอย่าทำการเบรกแรงจนเกินไปนะครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าเมื่อมันจับแน่นเกินไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวล้อมันจะล็อกเอานะฮะตรงนี้ใช้ความคุ้นชินนะครับเมื่อเราคุ้นชินกับมันแล้วเนี่ยก็มอบความปลอดภัยแล้วก็เชื่อมั่นในระยะการเบรกที่เขาให้มาได้อย่างดีพอสมควรเลยครับสำหรับ EM Enzo นะครับเขาก็เปิดราคามาอยู่ที่ 83,000 บาทนะฮะสมรรถนะเทียบเท่ากับรถในคลาส 125 ซีซีดีกว่าที่แรงบิดนะฮะที่สำคัญก็คือไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องราคาน้ำมันนะฮะสามารถชาร์จไฟบ้านได้อย่างสบายๆเลยครับโดยมี 3 สีสันให้เพื่อนๆเลือกนะครับเป็นสีดำสีแดงแล้วก็สีเทาที่ด้านข้างผมนี้นั่นเองครับ เอาละฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะสงสัยนะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันหลายๆอย่างครับที่มันไม่เหมือนกับรถสันดาปทั่วๆไปนั่นเองฮะเรามาดูกันครับเริ่มแรกครับบิดไปที่กุญแจเปิดนี่ซึ่งถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยเราจะยังบิดคันเร่งไม่ได้ครับก่อนที่เราจะออกตัวเนี่ยเราก็ต้องบีบเบรกแรงๆก่อนครับหนึ่งทีปึ๊บเพื่อเป็นการปลดระบบ parking นะฮะเจ้าหน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นเป็นไฟนี้ที่ตำแหน่ง ready แล้วฮะตรงนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถออกตัวได้ทันทีนะครับอ่ะพอเราจอดนิ่งๆสักพักมันก็จะไป parking แล้วตัวนี้จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าผมจะเปิดคันเร่งไม่ได้นะครับแต่พอผม จะออกตัวเราบีบเบรกแรงๆตึ๊บ เป็นคำว่า ready แล้วเราก็สามารถบิดออกตัวได้ทันทีเลยครับยังไงก็ตามครับต้องขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับคาเฟ่นะฮะย่านนาคนิวาสกับแบงค์โรบินคาเฟ่เทเรียนั่นเองนะฮะเอาละฮะวันนี้ผมนะฮะ EM Enzo และ Bank Robin นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนิตยสาร MotocrossMagazine Channel ของเรานะฮะแล้วพบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ